นะคะคนเก่ง นะคะลูกเจี๊ยบขึ้นชั้นสองโอเค โอเคลูกเจี๊ยบขึ้นชั้นสองแล้วนะคะรัวภาพได้เลยนะคะสำหรับน้องชั้นสองเนาะ
พี่โบ พี่โบ
นะคะ
พี่โบ ทางนี้
ผู้ปกครองชั้นสองนะคะรัวภาพได้เลยค่ะ
ระวังปีกมันลูกระวังปีก
รัวภาพได้เลย
พี่โบระวังปีกตัวล่างนะ
วางไว้ไหลเลย
พอใจไม่เอาหรอก ลองไหมมันไม่ดื้อนะลองนะ
โอเค ได้แล้วได้แล้ว
ปล่อยเลยลูกปล่อยมือ
กลัว
วางบนไหล่ปล่อยมือได้เลยเจ้านาย
ระวังตัวบนนะพี่โบหนูมีอยู่บนหัวตัวหนึ่งนะ
โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะ
ระวังหัวข้างบนนะลูก
หิวน้ำค่ะอลิสหิวน้ำค่ะคุณแม่จ๋า อลิสหิวน้ำเดี๋ยวรอแป๊บนึงคนเก่งนะคะเดี๋ยวมามีมาลูกนะคะโอเค
เมื่อยยัง พี่โบมองใหม่พี่โบมองใหม่พี่โบมองแม่หน่อยพี่โบ
เริ่มนับถอยหลังแล้วนะคะ 10
พี่โบ
9